สามกันแล้วสุดท้ายค่ะของเจาะโลกเศรษฐกิจนะคะ แนวโน้มหุ้นเป็นอย่างไรในวันนี้ดูบวกเก๋ไก๋ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงต้องไปดูดัชนีเรียลไทม์กัน คุณวชิราลักษณ์แสงเลิศศิลปชัยค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณวชิราลักษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้หุ้นบวกเยอะเลยนะคะ มีปัจจัยจากเมื่อคืนตอนห้าทุ่มหรือเปล่าคะ <laughs> จากคุณทรัมป์ค่ะ
ก็ ค่ะก็แนวแนวนโยบายทรัมป์นะก็ยังออกมาคล้ายๆเดิมที่เขาได้หาเสียงไว้อะค่ะแต่ว่าในภาพโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนลงไปในหลายภาคอุตสาหกรรมมากนักนะคะก็มีพูดถึงบางอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกยาพวกอะไรพวกนี้นะคะเราก็ต้องตามดูกันกันกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าภาพรวมของเราเนี่ยค่อนข้างจะทำงาน ประสานกันดีระหว่างภาครัฐที่ลงนโยบายมาในเรื่องของมุมมองการ ทางด้านเศรษฐกิจการช่วยเหลือการสนับสนุนกระตุ้นอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยแล้วก็ตัวภาคเอกชนที่ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะตอบรับในกระแสตรงนี้ได้ดีเนี่ยเราเราเห็นว่าตรงนี้เป็นเรื่องในประเทศเราที่ที่น่าพึงพอใจมากกว่านะคะซึ่งถ้าถามว่า ประเด็นการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยที่เรามองก็คือว่าสิ่งที่เราอยากเห็นในปีนี้คือการที่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมีการเดินหน้านะคะเติบโตที่ดีขึ้นในกว่าในปีที่ผ่านมานะคะซึ่งก็จะเห็นว่ารัฐบาลเริ่มมาพุ่งเป้าตรงนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากที่ปีที่แล้วเขามี เกี่ยวกับงบการใช้จ่ายภาครัฐลงมาก็มีโกรธเยอะนะคะในส่วนนั้นก็ต้องรอว่าภาคเอกชนเนี่ยจะตอบรับแล้วก็ไปเพิ่มการลงทุนให้มากขึ้นซึ่งก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ คือถ้าดูแบบนี้แล้วมุมมองที่จะมาเจาะเป็นหุ้นรายกลุ่มนี่น่าจะมีผลกับหุ้นกลุ่มไหนบ้างคะ
จริงๆในภาพรวมเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของภาพภาพใหญ่เศรษฐกิจโดยรวมเลยนะคะก็จริงๆก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่หลายด้านถ้าเอาทางตรงเนี่ยก็จะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะคะซึ่งซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็โดดเด่นที่กลุ่มงานที่รับงานกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่รับงานภาครัฐแต่ปีนี้เนี่ยก็อาจจะอยากอยากจะให้มาโฟกัสเกี่ยวกับพวกที่รับงานรับเหมาก่อสร้างภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเอ่อ ที อาร์ ซี ที ที ซี แอล นะคะเหล่านี้นะคะเป็นต้นซึ่งซึ่งเขาก็รับงานเกี่ยวกับงานทางด้านของปิโตรเคมีอะไรต่างๆแล้วก็งานท่อก๊าซอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่ามันจะเดินหน้าต่อไปได้ดีส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ ถึงแม้ว่าจะได้ประโยชน์ทางอ้อมเนี่ยแต่ได้เยอะก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งเราแนะนำมาโดยตลอดนะคะซึ่งสำหรับคนที่ลงทุนแบบเอ่อ conservative คือคือไม่ต้องเน้นหุ้นที่หวือหวานิดนึงเนี่ยสำหรับกลุ่มแบงค์เนี่ยเราเชื่อว่าได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ safe ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะ เป็นตัวที่ทางทาง Asia Wealth เคยแนะนำมาทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าง ที อาร์ ซี ตัวนี้ก็เคยได้ยินบ่อย
ค่ะ
ค่ะ ก็ปรากฏว่าจะเน้นไปในส่วนของรับเหมาก่อสร้างที่เบี่ยงไปทางเอกชนบ้าง
ค่ะ ค่ะส่วนวันนี้เนี่ยเราแนะนำ ที ที ซี แอล เพิ่มเข้ามาอีกอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น Pick of the day ของเราในวันนี้ซึ่งเราก็เห็นเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยน่าจะเดินหน้าแล้วก็ทาง ที ที ซี แอล เนี่ยจะรับงานรับเหมาประเภทปิโตรเลียมปิโตรเคมีโรงไฟฟ้านะคะซึ่งล่าสุดก็มีการเริ่มเซ็นจะได้เซ็นสัญญาสร้างงานให้กับทางเครือของ เอส ซี ซี นะคะคือไทย เอ็ม เอ็ม เอ ที่อยู่มาบตาพุดในระยองเนี่ยนะคะก็ ตรงนี้เนี่ยงานอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ห้าร้อย หกร้อย ล้านแต่ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเกี่ยวกับการขยายตัวของธุรกิจปิโตรเคมีแล้วก็พลังงานซึ่งเราก็เห็นว่าซบเซามาสองปีแล้วนะคะก็ไม่ได้เดินหน้าอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อจะไปสร้างโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเริ่มเห็นสัญญาณว่าเริ่มเดินหน้าแล้วอะค่ะสำหรับประเทศไทยเราในปีนี้เราก็เลยชอบ
ค่ะ
ที ที ซี แอล ราคาเป้าหมายที่เราให้ก็ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
เอ่อเขาจะมีโรงไฟฟ้าในพม่าซึ่งเป็นโรงไฟฟ้า ด้วยเชื้อเพลิงแก๊ส หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้าไปดูในเนื้อเนื้อรายละเอียดจริงๆจะเห็นว่าเอ่อเมื่อได้งานมาจากประเทศพม่าเนี่ยมาจิ้นจะดีมากนะคะแต่ว่ากว่าจะได้งานเนี่ยก็ลำบากมากด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะนะคะ ดังนั้นให้ราคาเป้าเอาไว้ที่ ยี่สิบแปด บาทสำหรับ ที ที ซี แอล Story นี่มากมายแนวโน้มเชิงดีทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นผู้รับเหมาที่อาจจะเฉพาะทางไหมคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับปิโตรเลียม ปิโตรเคมี โรงไฟฟ้าด้วย
ค่ะค่อนข้างเฉพาะทางแล้วตอนหลังๆก็เข้าไปเจาะในธุรกิจไฟฟ้าในประเทศต่างๆด้วยก็จะมีพม่ากับญี่ปุ่นนะคะที่เขาเข้าไปเจาะด้วยเหมือนกัน
ค่ะสำหรับด้านของปัญหาน้ำท่วมนี่คุณวชิราลักษณ์บอกว่าไม่ได้กระทบอะไรกับการลงทุนใช่ไหมคะ
คือในส่วนของน้ำท่วมก็มีกระทบบ้างเกี่ยวกับภาคการใช้จ่ายนะคะแต่ว่าก็ยังคิดว่าเป็นน้ำท่วมแบบไม่ขังเป็นเดือนๆยังยังน่าจะน่าจะได้อยู่นะคะสำหรับเศรษฐกิจก็มีมีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพืชผลการเกษตรอะไรต่างๆนี่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเรามองในอีกมุมนึงก็มีคนที่เขาได้ประโยชน์อย่างเช่น เอ่อจะต้องสร้างทางสร้างถนนใหม่เนี่ย Tasco เขาอาจจะเป็นคนที่ที่ได้ในเรื่องตรงนี้หลังจากน้ำลดนะคะแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องต้องไม่ใช่น้ำท่วมที่อยู่เป็นระยะเวลายาวนานนะคะแล้วก็กลุ่มยางพาราเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันอย่าง เอส ที เอ เนี่ยเขามีโรงงานที่ภาคใต้อยู่ สิบสี่ แห่ง โรงงานภาคอีสาน
อืม
สิบสาม แห่ง แต่เราสำรวจแล้วก็พบว่าโรงงานที่ภาคใต้นี่ยังไม่โดนน้ำท่วมเลยสักโรงงานเดียวนะคะ
โอ้ค่ะโชคดีนะ
ก็เป็นลักษณะของการท่วมในพื้นที่บ้านเรือนเลือกสวนไร่นา แต่ว่าโรงงานก็ทำไว้ดี ยังผลิตได้ตามปกติ ประกอบกับราคายางที่สูงขึ้นเร็วมากนะคะ
อืม
ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเริ่ม
ใช่ค่ะ
สตาร์ทการขึ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่เกินร้อยบาทต่อกิโลแล้วนะคะ
อุ้ย
ก็อาจจะเป็นผลดีกับคนที่ยังสามารถจะผลิตได้นะคะ
เหรอคะ เมื่อสองสัปดาห์ก่อนคุยยังแปดสิบห้าอยู่เลยนะคะ <laughs> เร็วมากเลย
<laughs> วันนี้ขึ้นมาเป็น สามร้อย ยู เอสเปิดเอ่อ
โอ้
ยู เอส เซนนะคะ เปิดกิโลก็คือประมาณร้อยกว่าบาทอะค่ะ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ค่ะเป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นช่วงของตัว supply ที่อาจจะตึงตัวอาจจะเป็นโอกาสของหุ้นยางก็ได้นะคะวันนี้คุณวชิราลักษณ์มองกรอบของอ่าด้านของรับต้านไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือสำหรับกรอบวันนี้นะคะ ก็ ให้กว้างไปนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ
ได้ค่ะคุณวชิราขอบคุณมากนะคะพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวชิราลักษณ์แสงเลิศศิลปชัยค่ะวันนี้แนวรับแนวต้านกว้างๆเลยค่ะหนึ่งอ่าหนึ่งห้าห้าแปดถึงหนึ่งห้าแปดเจ็ดกว้างมากนะคะเราเห็นสัญญาณสดใสมาตั้งแต่เช้าก็เดี๋ยวสักครู่นึงก็จะลองอัปเดตเรียลไทม์กันดูค่ะว่าตลาดหุ้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ก็สัญญาณของทรัมป์ก็ดูดีนะคะอ่าหุ้นไทยก็ถือว่ายังทะยานบวกกันได้อยู่อย่างต่อเนื่อง ที ที ซี แอล เป็น Top of the day ละกันของสำหรับ Asia Wealth ที่แนะนำมาเขาทำเกี่ยวกับรับเหมาปิโตรเลียมปิโตรเคมีโรงไฟฟ้ากำลังจะมีโรงไฟฟ้ามีแล้วล่ะค่ะในเมียนมาแล้วก็ยอดของการผลิตของเขาตั้งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมกะวัตต์เป้าหมายให้ไว้ที่ยี่สิบแปดบาทก่อนหน้านี้ Asia Wealth ขอแนะนำ ที อาร์ ซี ไปนะคะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างปีนี้ยังเป็นเทรนด์ที่มารวมถึงแบงก์พาณิชย์แต่ว่าถ้าเป็นรับเหมานี่เขาบอกว่ามันจะเบี่ยงไปทางเอกชนสักหน่อยคือไม่จำเป็นว่าผู้รับเหมาที่ได้งานรัฐใหญ่ๆนี่จะเป็นโอกาสเอกชนเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาก็มีช่องทางที่จะไปได้ดีเหมือนกันด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของข้อมูลหุ้นที่ฝากไว้ส่วนทางฝั่งต่างประเทศ เดี๋ยวมาติดตามข่าวกรองกันสักหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้ก็ เห็นกันแล้วว่าด้านของทรัมป์เองเป็นยังไงข้อมูลที่ออกมาก็ยังคงยืนยันนโยบายเดิมๆนะคะอย่างที่เขาหาเสียงไว้ต้องดูเวลาปฏิบัติด้วยว่าจะได้มากน้อยแต่โอบามานี่นะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเพิ่งอำลาตำแหน่งไปเมื่อสิบมกราคม ก็หลั่งน้ำตาเลยทีเดียวแล้วก็บอกด้วยนะว่านโยบายทุกอย่างของเขาเนี่ยทำให้สหรัฐดีขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีบางนโยบายนั่นแหละที่ผู้ที่เข้า ประกวดแข่งขันชิงประธานาธิบดีเขาก็ไปโจมตีบ้างเหมือนกันอย่างเช่นโอบามาแคร์ใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าบางทีค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ครอบคลุมแบบนี้ก็มีการเตือนด้วยโอบามาก็บอกว่าระวังความแตกแยกในประเทศไม่รู้ว่าจะสื่อสารไปถึงใครหรือเปล่ารวมถึงให้ระวังความแตกแยกในเชิงประชาธิปไตยนะคะอ่านี่คือภาพของโอบามาแต่ว่าข่าวกรองของอเมริกานี่เขามาจากทางสหรัฐ บอกว่าที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปติดต่อรัสเซียในช่วง